ท่องเที่ยว การประเมินระบบนิเวศและผลกระทบต่อการพัฒนานะครับ ก็เป็นหัวข้อที่ดีนะครับ แต่จะเห็นว่าเป็นหัวข้อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ มันสามารถแบ่งออกเป็นทำงานวิจัยได้สามเล่มเลยนะฮะ เพราะว่า มันกว้างนะฮะ แล้วมันก็ใหญ่ทั้งสามหัวข้อเลย ก็เลยเสนอว่า จับคู่ครับ จับคู่แค่มันมีสามส่วนใช่ไหม จับคู่แค่ สองส่วนก็พอ นะครับ แล้วตัดส่วนหนึ่งทิ้งไป นะครับ มันจะได้ สโคปลงมาหน่อยนะครับ อาจจะจับคู่หนึ่งคู่กับสามก็ได้ เพราะเรื่อง เอส ดี จี ตอนนี้ก็มานะครับ sustainability แล้วมันมีอะไรให้เล่นเยอะอย่าง สิบเจ็ด ข้อด้วยกันใช่ไหมครับ มันก็มาผนวกกับฮาลาลได้ด้วย นะครับ อันนี้แล้วแต่จะจับหนึ่งคู่กับสองหรือหรือหนึ่งคู่กับสามได้หมดนะครับทีนี้อีกนิดนึงครับ Muslim friendly เนี่ย มันเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ การจำกัดความนิยาม บางประเทศอย่างญี่ปุ่นน่ะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่ไม่ใช่มุสลิม เจ้าของไม่ใช่มุสลิมเขาเรียกว่า Muslim friendly ร้านอาหารนั้นนะครับ Muslim friendly แต่ถ้าเจ้าของเป็นมุสลิมเรียกว่าฮาลาล อ่าเป็นต้น ก็คงจะต้องจำกัดความให้ชัดเจนนะครับว่า Muslim friendly คืออะไร บางประเทศ Muslim friendly โรงแรมอาจจะไม่ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างมีบาร์ มีผับเล็กๆ แต่ข้างบนมีกิปลัด ชี้ไปว่ามีนะครับ อันนี้เป็น Muslim friendly ก็ก็ก็เป็น Muslim friendly เหมือนกัน ก็ก็เลยแต่เท่าที่นักวิจัย ได้ได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนเป็นฮาลาลเลย ก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องฮาลาลเราใช้คำว่าฮาลาลไปเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่ติดประเด็น Muslim friendly นะครับขอบคุณครับ
ก็ โอเคนะครับส่วน อาจารย์มีนิดหนึ่ง ก็ อยากให้ เวลาเขียน งานออกมาเนี่ย ก็คือในในเกณฑ์ที่เราจะใช้รูปแบบการประเมินเนี่ย ในอาจารย์ ผมว่าเนี่ยมันมันว่าเรามีวิธีการอันใดในการประเมิน วิธีการประเมินประเมินแบบไหน ตัวชี้วัดอะไรต่างๆเนี่ยต้องมี เค พี ไอ ขึ้นมาตรงนี้ด้วย แล้วก็ นิยามของคำว่าความ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอย่างนี้ มันมันก็วัดยากเหมือนกัน นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ก็นักศึกษาไปดูใน ในงานเขียนต่างๆงานวิจัยต่างๆเนี่ยก็พูดถึงความยั่งยืนเนี่ยก็พูดถึงอย่างไรบ้างนะครับก็อาจารย์มีแค่นี้แหละส่วนอื่นก็โอเคนะครับ ชัดเจนครับ
ครับเปลี่ยนมาสามรอบแล้วนะเปลี่ยนอีกรอบก็ไม่เป็นไร เข้าอีกรอบนึงนะฮะก็เห็นนะอาจารย์สมิธมองเห็นนะผมก็มองเห็นว่าหัวข้อซ้อนหัวข้ออยู่ข้างในนะครับเหนื่อยแน่ถ้าเอาเนี่ยปล่อยผ่านไปนะครับก็คือมีหัวข้อใหญ่สามหัวข้อซ่อนอยู่ในหัวข้อเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าอ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็น commitment กับนักศึกษาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้อง scope ปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าว่าปล่อยอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ย หลายเรื่องเลยนะครับ keyword แต่ละตัวเนี่ยคือตัวที่ นักศึกษาจะต้อง อ่าไปเขียนกรอบให้มันชัดเจนนะครับว่าจะจับประเด็นอะไรให้ชัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมผมมีงานวิชาการที่ผมเขียนเรื่อง เรื่องที่นักศึกษาได้พูดถึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับ บี ซี จี นะครับ แล้ว ลองดูนะครับว่า มันสามารถไปต่อได้ไหมนะครับ คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือที่เรียกภาพรวมว่า บี ซี จี อันนี้เป็นนโยบายภาครัฐเลยนะครับมีกรอบให้เล่นด้วยนะครับกรอบ บี ซี จี เนี่ยสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิม แล้วไปดูนะครับว่ากลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่เขาดูแล เรื่องของกลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิมเนี่ยเขาทำตาม นโยบายภาครัฐที่สนับสนุนให้ทำในเรื่องของ เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือเศรษฐกิจสีเขียวหรือไม่ นะครับคือมันก็คืออยู่ในกรอบของ เอส ดี จี นั่นแหละแต่ว่ามันเป็น scope ของ บี ซี จี นะครับอันเนี้ยมันจะ scope ลงมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าจะเล่นในเรื่องของนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยว การส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อชาว